สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำคลิปเสียงนะครับผมต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วเลยนะครับผมคลิปที่แล้วผมทำ Coral Cab นะครับผมอาทิตย์นี้ คลิปนี้เนี่ยผมจะทำ Coral Amp แล้วนะครับผมครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เขาทำ แอมมาเนี่ยแล้วเขามี cab มาให้ไหมโอเคครับเขามี cab มาให้นะครับผมโอเคครับก่อนที่จะมาลองเสียงเนี่ยเราจะดูที่ user manual ของเขาก่อนนะครับผมอันนี้เป็น user manual ของ Coral Amp นะครับผม ครับ feature ที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นที่บอกว่าเป็น Modeling Preamp Stomp Box นะครับผม ครับมี 16 มามีมาให้ 16 หัวแอมนะครับผม มีทั้งแบบ Vintage แล้วก็ Modern นะครับผม Amplify ใช้นะครับผม ครับแล้วก็สามารถ select Channel ได้นะครับ ระหว่าง A กับ B ทั้ง A ทั้ง B ก็จะมีแอมที่แตกต่างกันไปนะครับผม ครับแล้วก็มี cab sim ให้ใช้นะครับผมประโยชน์ของ cab sim ก็ยังตามที่คู่มือเขาบอกนะครับ เพื่องานบันทึกเสียงแล้วก็ยิงเข้า PA นะครับผมครับก็คือยิงเข้า mix นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะยิงเข้า audio interface เหมือนกันนะครับผม ครับเป็น two bypass นะครับผมครับแล้วก็ไฟมี knob เป็นแบบมีแสงนะครับผมมีแสงที่ knob นะครับผมทำให้เรามองเห็น knob ตอนอยู่บน stage ที่มืดได้นะครับผมแล้วก็อลูมิ ตัว housing เนี่ยเป็นอลูมิเนียมครับผม ครับแล้วก็มีคุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็ noise low noise นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ low noise จริงไหมเพราะว่าหัวแอมเนี่ยมันก็ต้องมีเสียงแตกมาให้ด้วยนะครับผมเราดูอันต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นภาค control ของเขาละก็จะมีปรับทุ้มกลางแหลมนะครับผม ครับมี volume มี gain ครับผมแล้วก็นี่เป็น amp type ละ อันนี้เป็นเปิดปิด cab sim นะครับผม ครับเข้า1ออก1ครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็น foot switch เนี่ยจะเป็นการ select ละระหว่าง channel A กับ B ครับผม amp list นะครับผมใน channel A เนี่ยจะให้มา8เสียงครับผมก็อย่างที่เขาเขียนไว้เลยว่าเป็นให้แต่ละ legendary amp ทั้งนั้นนะครับผมที่เขาให้มานะครับก็จะมี Jazz Amp Fender ครับผม Fender Bassman Twin Reverb Twin Deluxe ครับผม Mesa Matcher นะครับผมแล้วก็ Marshall JCM 45ครับผม JCM ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว Legendary ตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับหัวแอมกับถ้า Channel B ครับผม Channel B จะ นิดนึงนะครับผม อ๋ออันนี้เป็นชื่อเทียบที่เขาให้มานะครับผม name เขาจะไม่ได้เขียนมาตรงๆนะครับ เขาจะมาให้มาดูเทียบกันในคู่มือนะครับว่าอย่าง Bellman เนี่ยถ้าชื่อมันโชว์เป็น Bellman เนี่ย คุณก็จะได้เสียง Fender 559 Bassman นะครับผมก็เปลี่ยนเป็น Bellman แทนครับ Twin D ก็ถือ Twin Deluxe นะครับผมครับก็ ด้วยเรื่องลิขสิทธิ์เขาก็ต้องชื่อเนี่ยเขาจะตั้งไว้เขาเรียกว่าใกล้เคียงแล้วกันให้เราพอจะจินตนาการได้นะครับผม มาในส่วนของ Channel B นะครับ Channel B เนี่ยจะเป็นพวก High Gain ละ Channel A เนี่ยจะเป็น Clean กับ Drive ครับผม Channel B จะเป็น High Gain ละ ครับที่ให้มาก็จะมีUK High Boutique UK High Gain Amp Orange นะครับผม Orange Rock Orange นะครับผมแล้วก็ Marshall JCM 900มี Soldano ให้ใช้ให้ทดลองใช้ด้วยนะครับผมมี ENGL PV แล้วก็ Diesel ครับผมโอเคครับผมชื่อก็เหมือนที่บอกนะครับเขาจะตั้งไว้แค่ค่อนข้างจะใกล้เคียงครับผมก็ให้เดาเอาหน่อยหนึ่งครับผมเพราะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคู่มือที่เขาให้มาก็จะประมาณนี้กลับมาดูที่ตัว Housing นะครับผมผมจะตัด Coral Cab ออกไปก่อนครับผมวันนี้มา present Coral Amp ครับ Housing ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวไม่ใหญ่มากครับผมก็ มีขนาดเท่ากับพวกเอฟเฟกต์ก้อนในกลุ่มพวกมินินะครับผมโอเคครับเดี๋ยวลองต่อใช้งานกันเลยครับผม โอเคครับผม setup มาเสร็จแล้วนะครับผมคราวนี้เรามา เริ่มที่ Channel A ก่อนนะครับผมก่อนที่ผมจะยิงเสียงแตกเข้ามาเนี่ยถ้าเราเปิด ตรงนี้นะครับผมไฟตัวนี้ถ้ากระพริบนี่คือการเปิดใช้ cab sim นะครับผมซึ่งในต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดไฟค้างนี่คือการเปิด ใช้ cab ไม่ใช่นะครับผมเมื่อกี้ผมทดลองดูผมจำผิดนะครับผมต้องไฟกระพริบถึงจะเปิดใช้ cab นะครับผมเดี๋ยวเรายิงเสียงแตกจากภายนอกเข้ามานะครับผม ครับถ้าเราปิด cab sim นะครับผม ครับก็จะบี้เลยนะครับผมก็ผมจะเปิดไว้ ครับผม ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับ cab ที่ แถมมาให้นี่ก็โอเคอยู่ครับผมแต่ว่าผมไปดูในคู่มือเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับว่า cab ที่ ให้มาเนี่ยมันคือ cab อะไรนะครับผม ยี่ห้ออะไรไม่ได้บอกมาครับผมเขาจะไปเน้นที่ หัวแอมป์ซะมากกว่านะครับถ้าเราจริงๆมันควรจะใช้คู่กันนะครับผมก็มาใช้คู่กับ Coral Cab เราก็เลือก cab ได้เลยคราวนี้ครับเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยผมจะ ทดลองใช้มันทั้งสองก้อนเลยก็คือใช้ทั้งแอม Coral Amp มาต่อกับ Coral Cab นะครับผมให้เพื่อนๆตัดสินใจด้วยว่าเราจะซื้อแต่หัวดีไหมซื้อแอมนะ Coral Amp หรือเราจะซื้อแค่ Coral Cab หรือซื้อทั้งสองตัวก็แล้วแต่นะครับผมจะลองเอามาต่อให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกัน ครับตอนนี้เราอยู่ที่ Channel A นะครับผม เราไป Channel B ครับผมเราก็ใช้วิธีกด1ครั้งก็จะไป Channel B โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเสียงดีอยู่นะครับผม โอเคครับผมเราจะลองเลือก เรากลับไปดูที่ คู่มือเขาสักนิดนะครับผมคู่มือเขาเนี่ยเขาบอกว่าอันแรกเป็น High Gain UK High Gain นะครับผม ผมว่าใช้ได้นะครับผมครับแล้วก็อันที่2นะครับผมเป็น Orange แล้ว ครับอันต่อไปจะเป็น JCM 900นะครับผม ครับอันนี้ JCM นะครับผมแล้วก็อันต่อไปนะครับผม Mesa นะครับผม ก็จะอึบๆหน่อยครับผมสไตล์ Mesa เราจะเล่น gain อันที่ผมชอบละกัน อันต่อไปนะครับผมก็ Serrano นะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ได้ครับผม ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอมเสียงแตกหมดเลยนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างจะมีจีนิดนึงนะครับผมแล้วก็หา noise gate มาช่วยเอาละกันครับผม DNGL TV แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นดีเซล ครับเท่าที่ลองนี้เสียง ทางภาคแอมเสียงแตกที่ให้มาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับผมโทนเสียงไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผม ทางฟากเสียง clean นี้ผมว่าส่วนตัวนี้ผมว่าก็ให้มาค่อนข้างดีนะครับผมก็ IR ที่ CORAL AMP ใส่มาให้เนี่ย ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างดีครับผม ครับเนื้อเสียงก็ชัดดีนะครับผม ครับเราใช้แตกจากภายนอกเนี่ยเราใช้เสียง clean เนี่ยเราก็เปิดแตกจากภายนอกมาก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็นี้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการ ได้หัวแอมนะครับผมแล้วก็มี cab แถมให้เนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่ครับผมแต่ cab เนี่ยจะ fix มานะครับผมจะไม่สามารถเปลี่ยน cab ได้ครับผมเราจะ ได้แค่เปิดกับปิดแต่ว่ามีหัวแอมให้ใช้ครับผม ถึง16หัวก็ถือว่าโอเคเลยครับผมเสียงพังภาคเสียงแตกเนี่ยที่ทดลองใช้เนี่ยก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับผมสำหรับ IR ที่ให้มานะครับผม ครับโทนเสียงก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะที่ผมลองSoldano กับ Fender Twin Reverb เนี่ยสองเสียงเนี่ยผมจะค่อนข้างคุ้นเคยกับมันหน่อยก็ถือว่า โทนเสียงเนี่ยทำมาได้เรียกว่าไม่เหมือน 100% แต่ก็เรียกว่าได้กลิ่นบ้างครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับเอฟเฟกต์ราคานี้ครับผมใช้ได้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CORAL AMP นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก็ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ